ไปดูเรื่องของช่อง เจ็ดHD ของเราเมื่อวานนี้ฮือฮากันทั้งช่องเลยนะเขารอว่าเมื่อไหร่จะพระอาทิตย์ตก
ค่ะ อ๋อ จะได้เห็นภาพนี้ไง
จะได้เปิดไฟนี่เขาไปกันตั้งแต่ยังไม่มืดเลยนะคุณดู
นี่ สวยมากเลย เดี๋ยวดิฉันจะไปถ่ายรูปด้วย
นะได้มีการเปิดไฟประดับบนอาคารนะครับเป็นสีไตรรงค์ธงชาติไทยนะครับที่อาคาร
อ่า
เจ็ด ของช่อง เจ็ดHD นะครับมีโลโก้ของเราเนี่ยอยู่ด้านข้างด้านขวาด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นเลยหลายคนก็ไปถ่ายภาพกันนะครับทั้งคลิปด้วยภาพนิ่งนะครับไปลงในโซเชียลแล้วก็ติดแฮชแท็กรวมใจไทยเป็นหนึ่งแฮชแท็ก Truth from Thailand นะแล้วก็แฮชแท็กทีม Thailand ด้วย
แฮชแท็กส่งใจให้ทหารไทย
นี่นะฮะ อืม
นะคะ ก็นี่เป็นการปลุกพลังปลุกความรักชาตินะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้กับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเลย
ครับ
โดยเฉพาะทหารที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะ ปกป้องชาติบ้านเมืองเนี่ยนะคะโอ้เดี๋ยววันนี้เราต้องไปถ่ายรูปด้วยเนาะ
ครับ แล้วก็อันนี้ของจริงนะครับของจริงนะที่อาคารช่องเจ็ดHD
ของจริงใช่
ของเราจริงๆไม่ได้เป็น เอ ไอ นะฮะนะครับ
ค่ะ
เออนะครับก็ทิ้งท้ายกันด้วยภาพประทับใจนี้นะครับแล้วก็กลับมาเจอกับเราได้ใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใคร ขวานเอ่ยขวานไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว ขวานที่ไม่มีดำนำไปใช้ย่อมไร้พลัง ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทยมาสร้างฝันวันใหม่ให้ขวานไทยใจหนึ่งเดียว
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ